คุณรู้ไหมการครอบงำพรรคเนี่ยมันนำไปสู่หายนะในการยุบพรรคผมจะบอกอะไรให้ว่าก่อนที่จะมีการซาวเสียงอย่างที่วิษณุเครืองามเนี่ยเขาบอกว่าการที่บรรดาหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยนะครับหลังจากบ่ายสามวันที่สิบสี่เนี่ยศาลวินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับบรรดาหัวหน้าพรรคก็ตบเท้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะไม่ได้เป็นการครอบงำพรรคแต่อย่างใดผมพูดเลยก้าวแรกที่บรรดาหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับไปเหยียบบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งมีพี่เหลี่ยมเนี่ยคอยนั่งบัญชาการอยู่เนี่ยนะครับนาทีนั้นเนี่ยการยุบพรรคการครอบงำพรรคเนี่ยมันมาถึงแล้วความผิดมันสำเร็จแล้วผมบอกได้เลยว่าวิษณุลอดช่องใช้คำว่าไปซาวเสียงกันเนี่ยซาวเสียงเนี่ยถ้าแปลซาวเสียงเท่ากับครอบงำพรรคมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยผมพูดเลยวันนี้เนี่ยเหลือแต่ผู้ร้องนะครับใครร้องไปเนี่ยยุบพรรคเนี่ยยุบแน่นอนผมกล้าพูดได้เลยไม่ได้ยุบแต่พรรคก้าวไกลการเรียกหัวหน้าพรรคหลังจากศาลวินิจฉัยบ่ายสามวันที่สิบสี่ หกโมงถัดจากนั้นสองชั่วโมงประกาศแคนดิเดตนายกคนที่สามสิบเอ็ดถือว่าเป็นการครอบงำพรรคหรือไม่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศรู้ศาลจะไม่รู้เป็นไปไม่ได้และผมบอกได้เลยว่าไงประการนี้คุณผ่านไปให้ได้ก่อนการยุบพรรคมันจะมาเยือนในเวลาอันใกล้การยุบพรรคตัดสิทธิ์กรรมการพรรคหัวหน้าพรรคมันจะมาในระยะเวลาอันใกล้ใครคือหัวหน้าพรรคอ๋อคุณอุ๊งอิ๊งเอาแล้วใครกรรมการบริหารพรรคเอาชิบหายละโดนทั้งแผงเลยแล้วผมถามว่าจะเหลือไหมจะรอดไหมเอาตรงนี้ก่อน เอาคดีแรกก่อนครอบงำพรรคนี้ก่อนครอบงำนี้พรรคนี้ก่อนหัวหน้าพรรคจะโดนโทษการเมืองอะไรและกรรมการพรรคจะโดนโทษอะไรบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยที่นั่งเป็นรัฐมนตรีเป็นกรรมการพรรคเนี่ยจะโดนอะไร นะครับผมบอกได้เลยว่า <laughs> จะพาพากันลงหลุมดำกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่รอดหรอกครับ ครอบงำพรรคยังไงก็ครอบงำครับยังไงก็ไม่รอด คุณจะแลกแร่แปรธาตุยังไงอ่ะผมมองได้เลยว่าวันนี้เนี่ยพี่เหลี่ยมเนี่ยจบ พี่เหลี่ยมจะจบก่อนนะครับคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ นะลองวัดกันดูดีๆแล้วกันหนึ่งหนึ่งสองกำลังใกล้นะครับยุบพรรคตามมาทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าใครเป็นหัวหน้าพรรค มันจบแล้วครับนาย ประเด็นคือไปคุยคุณรู้ไหม บรรดาหัวหน้าพรรคไปคุยกับพี่เหลี่ยมในลักษณะประมาณไหนนี่ผม ทำนายว่าได้เลยว่าบรรดาหัวหน้าพรรคบอกว่า สนับสนุนนะ สนับสนุนนะ ไม่ว่าชัยเกษมไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งสนับสนุนนะ แต่บรรดาหัวหน้าพรรคต่างๆขอไว้อย่างเดียวคือ นะครับ ขอแม่เดินหน้า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลต่อ นะไม่ให้เดินหน้า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลต่อ และอีกข้อเสนอหนึ่งของบรรดาหัวหน้าพรรค นั่นคืออะไรฮะ โควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีคงยังเดิมคงยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นะครับนี่คือสองเงื่อนไขหลักๆที่บรรดาหัวหน้าพรรคเดินทางไปบ้านจันทร์สองล่า หลังจากที่ศาลวินิจฉัยให้เศรษฐาพ้นนายกรัฐมนตรี แล้วนี่แหละครับคุณจิรศักดิ์สวัสดีครับเจ๊ผมสวัสดีนะฮะ มีทั้งครอบงำพรรคและยินยอมให้ทั้งครอบครัวครอบงำครับ <laughs> น้องแก้วบอก อืม ดีครับจบไว แล้วผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยข้อเสนอสองข้อนี้เป็นสองข้อที่บรรดาหัวหน้าพรรคเดินทางไปพบพี่เหลี่ยมและขอนั่นคือ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอล ไม่เดินต่อเพราะถ้าเดินต่อทั้งครม.จะโดนดาบที่สองและดาบที่สามนั่นคืออะไรฮะโดนคุกทั้งครม.ผมบอกได้เลยผมทำนายว่าตั้งแต่แรกแล้วคุณพาเรศเข้าคุกทั้งครม.สามสิบหกรัฐมนตรี กับอีกสามสิบบาทรัฐมนตรีช่วย แน่นอนผมกล้าพูดเลยนะครับไม่ต้องฟันธงไม่จะเป็นกูรูไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญรายการไหนต้องเชิญไปออกในเรื่องของกูรูการเมืองแต่ผมนั่งตรงนี้แล้วผมวิเคราะห์ได้เลยนะครับ เอาแล้วล่ะ เรามาดูภาษากายของคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากที่โหวตผ่านสามร้อยสิบเก้าเสียงนักข่าวก็ปากบอลมือบอลก็ถามทันทีว่า หนึ่งหมื่น บาทเดินต่อไหมคุณอุ๊งอิ๊งพูดว่าไงคุณก็จับภาษากายของภาษาที่เขาพูดออกมาอ๋อยังไม่แน่นอนเลยแล้วแต่ว่าวันนี้นโยบายที่เสนอออกจาก นายกคนที่สามสิบเอ็ดจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันดูจุลพันธ์พูดด้วยด้วยคำว่ารักษาหน้าของรมวช่วยคลังเฮ้ยอยากให้เดินต่อนะสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนก็อยากให้เดินต่อโอ้ยพอคุณ พอคุณ ผมพูดเลยนะครับ ตอนแรกมีความมั่นใจสูงสำหรับมวช่วยคลังนะอ่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เผ่าภูมิโรจนะอะไรก็แล้วแต่มีความมั่นใจสูงมากๆเลยนะว่า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลเดินหน้าเต็มที่โดยไม่มีปัญหาคุณเข้าใจไหมและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำนี่ถูกต้อง แล้วถูกใจประชาชนนะ ทั้งถูกต้องถูกใจทุกอย่างเนี่ยเหมาะเจาะหมดจด แต่ประเด็นพอได้ฟังคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ให้เศรษฐาตกเก้าอี้นี่พังงะกันทั้งทั้งพรรคอ่ะ อย่าว่าทั้งพรรคเลยพังงะทั้งครม.เพราะโอชิบหายนี่ขนาดเอ้ยแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน แต่ละคนเนี่ยนะมีประสบการณ์การเมืองเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยเป็นรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันนี้ด้วยนะ นะโดยเฉพาะไอ้พี่งอกอะนะภูมิธรรมอะไอ้อ้วนอะ อ้วนก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปสนใจนะครับโอ้โหนะยังไงก็พระแก้วพระคลาดทำงานกันต่อแล้วเป็นไงล่ะพี่อ้วนนี่ขนาดหัวงอกขนาดนั้นนะยังทำนายการเมืองว่าเศรษฐาจะรอด นะเศรษฐาจะรอดและเป็นทุกคนจะเป็นเศรษฐีแต่ไอ้ไอ้พี่งอกเนี่ยทำทำลายผิด แล้วเป็นไงอ่ะแต่ละคนก็สตันสิตกใจเอาชิบหายแล้ว หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลจะไม่โดนคุกกันเหรอ นะถอดใจกันเป็นแถวแล้วผมบอกได้เลยว่าถอดใจกันทั้งครม.จนคุณต้องเข้าใจนะ ไม่มีใครคิดว่าเศรษฐาจะหลุดอันนี้คือความคิดสารตั้งต้นในความมั่นหน้ามั่นโหนก ของรัฐบาลชุดนี้นะครับ แล้วไอ้พวกไอ้ไอ้บรรดารัฐรัฐมนตรีใหม่ที่ขึ้นเป็นรัฐมนตรีก็มั่นหน้ามั่นโหนกอ่ะเพราะไม่เคยโดนคุกนะผมบอกได้เลยว่าไม่เคยโดนคุกพอไม่ได้เคยโดนคุกก็ยังไม่พังะแต่พอมาไม้แรกเขาเรียกว่าอะไรฮะวิบากกรรมแรกนะเขียนเสือให้งัวกลัว ผมถามว่าสี่สิบสวยื่นไปเนี่ยนะยื่นตีตกนายกนะ พ้นจากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาใคร ใครเป็นการกระทำของใคร นะพี่เหลี่ยมก็บอกแล้วว่าเป็น แค้นแค้นคนในป่ามากๆเลย <laughs> เออแค้นคนในป่ามากๆเลยคุณดูนี่คือไม้แรกที่เขาเล่น แล้วผมแล้วผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นแล้วนะว่ามันเป็นการงัดพลังระหว่างขั้วอำนาจเก่าและขั้วอำนาจใหม่ และเมื่อวานเนี่ยด้วยความว่าได้นายกสามร้อยสิบเก้าเสียงเนี่ยที่เป็นคนอุ้งอิงเนี่ย อ่าบิ๊กป้อมฟิวขาดคุณเห็นไหมโอ้โห นะครับข่าวออกมาตบหัวนักข่าวเป็นไงขมำกันเลยทีเดียว คุณเห็นไหมเพราะอะไรสิ่งนี้พี่ป้อมไม่ชอบคุณเข้าใจป่ะสิ่งนี้พี่ป้อมไม่ปลื้มนี่แหละผมถึงบอกเป็นการงัดข้อ แล้วผมพูดได้เลยว่าวันนี้ที่ นะพิเศษถุยเนี่ยไปไม่รอดเนี่ยนะก็เพราะบิ๊กป้อม หรือหรือไม่ต้องใช้คำว่าหรือไม่นะผมพูดไว้อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามหรืออย่าข้ามหัวขั้วอำนาจเก่า นะบิ๊กป้อมกำลัง แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นว่าอย่า ข้ามหัวกูนะถึงหัวกูจะไม่มีผมแล้วแต่อย่าข้ามหัวกูนะ นี่พูดกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นบิ๊กป้อมสั่งสอนในดาบแรกให้รู้ให้รับทราบวันนี้ผมถึงบอกว่า หลายคนที่พี่เหลี่ยมนะ ใช้คำว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล เมื่อวานไอ้ไม่ใช่เมื่อวานวันที่สิบสี่บรรดาหัวหน้าพรรคก็เข้าไปแล้วก็พูดตกลงกันแล้วว่า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลไม่ให้ไปต่อ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลไม่ให้ไปต่อไม่เท่าไหร่อ่ะขอว่าโควต้ารัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงในแต่ละพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลให้คงเดิมได้ไหมก็ตกลงปลงใจกันลักษณะแบบนั้นแต่พอได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดเป็นอุ้งอิงสามร้อยสิบเก้าเสียงนะไอ้ตังงอกไอ้อ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็ออกมาพูดว่า อ้าวอย่าตีปีกอย่าพึ่งดีใจ นะ เอ่อโควต้ารัฐมนตรีต้องเกลี่ยใหม่กันนะเออส่วน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลนะเราแบ่งรับแบ่งสู้ไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือไม่ต่อนะ เออเราไม่ได้หยุดนะเออถ้าหยุดแล้วทำมาหาแดกอะไรไม่ได้แล้วพรรคนี้เพราะต้องใช้ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลในการเป็นนโยบายเรือธงที่จะยังไงฮะที่จะยังไงฮะที่จะใช้หากินได้อีก สองสาม ปีแล้วผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ พอหลังจากนี้ก็เหมือนกับหักหัวหน้าพรรคแต่ละคนนะคุณดูสีหน้าของหัวหน้าพรรคแต่ละคนที่นั่งโต๊ะแถลงข่าวกับคุณอุ้งอิงสินะผมถามว่าเขายินยินร้ายอะไรไหม เขายินดียินร้ายอะไรไหมเขารู้ว่านี่คือไพ่ใบสุดท้ายของนายใหญ่ที่เทหมดหน้าตักพอหลังจากนี้ก็ไม่มีแคนดิเดตมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะสุดท้ายพอไม่มีแคนดิเดตมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตายสิครับทีนี้ก็ตายอย่างเดียวสิครับเพราะอะไรตายอย่างเดียวคืออะไรก็คือพรรคนี้จะสูญพันธุ์สูญพันธุ์เนี่ยสูญพันธุ์สูญพันธุ์รวดเร็วด้วย นะแล้วนายกคนต่อไปไม่คุณหนูอนุทินนะครับก็บิ๊กป้อม และผมทายได้เลยว่าคุณหนูอนุทินก็อาจจะไม่ได้เป็นนายกคนต่อไปเพราะพรรคโดนยุบตัดสิทธิ์หัวหน้าพรรค นะเกิดจากคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคนะครับในเรื่องของเงินบริจาคพรรคเข้าภูมิใจไทย ดาบนี้ยังชะงักติดหลังภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นคนที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องเป็นบิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณ นะ ออกอากัปกิริยาเต็มที่หลังจากที่ได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดเมื่อวานบิ๊กป้อมก็ตบหัวนักข่าวขมำเลยมึงอย่ามาถามมึงถามอะไรมึงถามอะไร คุณก็เห็นอยู่ว่ามึงถามอะไรมึงถามอะไร นี่คือนะครับการเมืองจริงๆนะครับมันคือการเมืองจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใคร ถึงเป็นพวกตัวเองผมก็ด่าไม่ต้องห่วงเพราะ ประชาชนต้องการเสพข้อมูลจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาผมมาอย่างเงี้ยผมจะวิเคราะห์เข้าข้างใครไม่ได้ นะครับเอ่อจะเข้าข้างเอ่อ เพื่อไทยไม่ได้เข้าข้าง พรรคประชาชนก็ไม่ได้เพราะพรรคประชาชนก็โดนยุบไปแล้วผมก็ววิพากษ์วิจารณ์ไปพอสมควร จะเข้าข้าง ประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป้อมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงไปตรงมาให้ได้ข้อมูลตรงไปตรงมาจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะ มันก็เลยเกิดภาษากายว่าเฮ้ยวิบากกรรมเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยมาเป็นลำดับต้นๆ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ